เกาหลีใต้เป็นอีกหนึ่งประเทศที่เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบนะคะ แต่ก็มีความพยายามโดยบริษัทที่จะจ้างงานผู้สูงอายุที่อายุเกิน 65 ปีขึ้นไปให้เป็นพนักงานส่งของโดยใช้เส้นทางตามรถไฟใต้ดินนะคะ เพราะว่าผู้สูงอายุที่อายุเกิน 65 จะได้รับโอกาสนะคะที่จะเดินทางได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่การเปิดโอกาสในรูปแบบนี้กลับกำลังเป็นปัญหาปวดหัวให้กับการให้บริการรถไฟใต้ดินค่ะ
ปาร์คยุงซุนวัย 71 ปี เป็นหนึ่งในพนักงานส่งของของบริษัทในกรุงโซลในเกาหลีใต้ที่ใช้ชื่อว่า Silver Quick Subway Delivery ซึ่งให้บริการส่งของตามเส้นทางรถไฟในกรุงโซล แต่จุดเด่นของบริษัทนี้คือการจ้างพนักงานที่อายุ 65 ปีขึ้นไปเท่านั้น เนื่องจากในเกาหลีใต้คนกลุ่มนี้จะได้รับสิทธิ์ในฐานะผู้สูงอายุโดยสารรถไฟใต้ดินฟรี จึงเท่ากับว่าผู้สูงอายุเหล่านี้แทบจะไม่มีต้นทุนในการเดินทางเลย นอกจากนี้เงื่อนไขในการส่งสินค้า คือของที่จะให้ส่ง จะต้องเป็นของที่ผู้สูงอายุถือไหว ไม่มีขนาดใหญ่เกินไป หรือมีน้ำหนักมากเกินไป เช่นอาจจะให้ส่งเอกสาร อาหาร หรือของชิ้นเล็กๆ และปลายทางจะต้องอยู่ในเส้นทางของรถไฟใต้ดินเท่านั้น ข้อดีของอาชีพนี้คือช่วยให้ผู้สูงอายุมีรายได้เพิ่ม ตกเดือนละประมาณ 15,000 บาทถึง 18,700 บาท ขึ้นอยู่กับความขยัน และประโยชน์ที่เพิ่มมาอีกประการหนึ่งคือทำให้ผู้สูงอายุได้เดินมากขึ้น เท่ากับได้ออกกำลังกายไปในตัว
좋은 점은 이제 뭐 일단 공짜니까 <laughs> 좋고 또 좀 피곤하니까 그리고 첫째는 남은 눈치를 안 보잖아요. 내 그냥 부지런한 대로 수입이 더 생기니까 좀 농땡이 부리면 아무래도 수입이 줄어들고 하니까.
ตอนนี้เกาหลีใต้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์แล้ว ซึ่งมากกว่า 18% ของประชากรทั้งประเทศอายุ 65 ปีขึ้นไป และคาดว่าในอีก 12 ปีข้างหน้า จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มที่ องค์การสหประชาชาติได้นิยามระดับสังคมผู้สูงอายุเป็น 3 ช่วง ช่วงแรกคือประเทศที่มีประชากรอายุ 65 ปีขึ้นไป 7-14% ถือว่าก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ และถ้าหากเพิ่มเป็น 15-20% ถือว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ และนับตั้งแต่ 21% ขึ้นไปถือเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มที่ แม้ว่าการยกเว้นค่าโดยสารให้ผู้สูงอายุจะถือเป็นสวัสดิการสังคมรูปแบบหนึ่ง แต่ทางการกรุงโซลซึ่งรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการเดินรถ กำลังประสบปัญหาขาดทุนอย่างหนัก ซึ่งสาเหตุหนึ่งมาจากผู้โดยสารในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีจำนวนมากขึ้น ปีที่แล้วมีการโดยสารรถไฟฟรีมากถึง 274 ล้านเที่ยว ทำให้ค่าโดยสารในส่วนนี้หายไป 8,500 ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ 30 ของหนี้สินทั้งหมด ดังนั้นทางการกรุงโซลจึงเตรียมขึ้นค่าโดยสารอีกร้อยละ 30 คาดว่าจะมีผลในเดือนเมษายนนี้ เพื่อเพิ่มรายได้ทดแทนในส่วนที่หายไป สิ่งที่คุณป้ากังวลคือเกรงว่าทางการกรุงโซลอาจจะคิดค่าโดยสารกับผู้สูงอายุอย่างพวกเขา ซึ่งถ้าหากเป็นจริง พวกเขาคงต้องหาอาชีพอื่นทำ
돈을 내려가면은 좀 저희들은 불안하죠. 불안하고 뭐 그때 가는 이제 또 다시 생각을 해봐야 되고 서울시에서 많은 생각을 해봐야 될 겁니다. 아마 그 노인들이 이것도 하나 일자리인데 없어지면은 갈 데가 없잖아요. 노인들은 어디 쓸 데가 없잖아요.
ทั้งนี้ผลการสำรวจของแกลลัปโพลในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พบว่า 60% ของผู้ตอบแบบสอบถาม สนับสนุนให้เพิ่มอายุในการรับสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุเป็น 70 ปี โดย 34% ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้ ในขณะที่ผู้ตอบแบบสอบถามซึ่งอยู่ในช่วงวัยรุ่น บางคนระบุว่าเกาหลีใต้จำเป็นต้องมีการหารือถึงแนวทางการช่วยเหลือกลุ่มคนด้อยโอกาส และควรปรับปรุงมาตรฐานด้านสวัสดิการให้สอดคล้องกับสภาพสังคมของเกาหลีใต้ ที่ตอนนี้ได้กลายเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ไปแล้ว